จะเป็นหลังตรุษจีนก็คือเดือนหน้า
ค่ะ
อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงพุ่งชนคนข้ามทางม้าลายจุดเดียวกับหมอกระต่ายนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะเปิดคลิปนะคะจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงชนคนข้ามทางม้าลายจุดเดียวกับหมอกระต่ายนะคะเบื้องต้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้อายุหกสิบแปดปีศีรษะแตกค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมีรายงานว่าโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปจากแฟนเพจเรารักด่านตรวจที่เผยคลิปเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงขณะข้ามทางม้าลายโดยระบุข้อความว่าจุดเดิมที่คุณหมอเคยโดนชนไฟแดงไม่มีความหมายทางนี้นะคะทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะบริเวณทางม้าลายถนนพญาไทด้านหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้อายุหกสิบแปดปีบาดเจ็บศีรษะแตกนะคะถูกนำส่งโรงพยาบาลพญาไทส่วนผู้ก่อเหตุนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างไรก็ตามพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณเดียวกับกรณีของคุณหมอกระต่ายที่โดนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีแดงชนขณะเดินข้ามถนนบริเวณถนนพญาไทขาออกนะคะหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตเนี่ยแหละค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะส่งผลให้แพทย์หญิงวราลักษณ์นะคะสุภวัจริยกุลหรือหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยานะคะคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสียชีวิตค่ะนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องการคมนาคมบนท้องถนนหรือว่าการประมาทแบบนี้บ้างนะคะลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ